ยี้กับสายฝนชีช้าง ไม่ใช่แค่หนุ่มๆในละครนับแปดนะคะ ที่ต้องไปเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมมวยไทยอย่างหนัก แต่นางเอกอย่างน้ำตาลพิจักขณาก็ต้องไปเรียนกับเขาด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ของตาลอย่างเงี้ยเราไปเรียนด้วยความที่เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวยคิดว่าเขาคงไม่เข้มกับเรามากให้ตาลเตะกระสอบทรายแต่ก็เตะเตะแต่จะบอกว่าพี่หนูยกขาไม่ขึ้นแล้วคือเขาฝึกพวกเราเหมือนแบบฝึกนักมวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจเพราะว่าพอได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วเราได้มาฝึกกับนักมวยระดับแชมป์มันเป็นอะไรที่แบบเกินฝันมากค่ะคือตาลค่อนข้างที่จะโดนแก้ท่าเยอะนิดนึงเพราะว่าตาลเคยเรียนเทควันโดมาซึ่งมันเป็นคนละศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการออกท่าทางการเตะการต่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะแก้จนเราแบบได้คนเองก็ช่วยตาลเฮ้ยพี่ตาลทำแบบนี้บิดตัวแบบนี้เตะไปทั้งขาแบบนี้อย่าพับเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องก็คือแบบช่วยกันตลอด จะเป็น feel แบบผู้ชายฆ่าใครอย่าแตะจะไม่ได้ไปลงแบบคลุกคลีวงมวยกับเขาแต่จะเป็น feel แบบขับรถ drift ไปรับผู้ชายขึ้นรถหนีมาหรือว่าบุกไปช่วยคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคิวบูบ้างเล็กๆน้อยๆเขาตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากเพราะเขาอาจจะผิดหวังในในเรื่องของครอบครัวเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่เติบโตมาในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขามาเจอทันเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดีจังแล้วเราไม่อยากเสียเขาไปแม้แต่วินาทีเดียวเป้าหมายมีไว้พุ่งชนค่ะในเรื่องนี้
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ถ้าเป็นมวยเป้าหมายคือแชมป์ แต่เนี่ยเป้าหมายคือหัวใจของแชมป์มวยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง